การที่คุณจะมีหน้าเด็กมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยความจริงก็คือไม่ใช่การที่เราไปศึกษาโรคภัยไข้เจ็บนะ ไม่ใช่ว่าคุณอยากมีสุขภาพแข็งแรงแต่คุณไปศึกษาดูเพื่อนรอบตัวเป็นเบาหวานเป็นความดันเขาทำพฤติกรรมอะไรอะโรคเบาหวานมีมีอาการยังไงอะจะอ่อนเพลียจะไม่มีแรงหรือเปล่า หรือใครเป็นมะเร็งเป็นแล้วจะมีก้อนเนื้อข้างในไหมจะมีเนื้องอกไหมไม่ใช่นะ ไม่ใช่ทั้งหมดเลย จริงอยู่ที่การศึกษาโรคร้ายอาจจะจำเป็นแต่ไม่ใช่สำหรับคุณ มันจำเป็นเฉพาะคนที่ทำงานในสายสุขภาพเขาจำเป็นต้องรู้เพื่อที่จะไปอธิบายให้คนไข้ฟังไง แต่คุณเนี่ยไม่ได้ทำงานในสายนี้บอกเลยนะ ไม่จำเป็นแล้วข้อนี้คือหนึ่งในทริคที่อยู่ในหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กของหมอเฟิร์นเลย คือการไม่ไปศึกษาโรคร้ายใด ๆ ทั้งสิ้นฟังดีๆนะ สิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดสำหรับการมีหน้าเด็กและสุขภาพดี แม้อายุจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม คือการหาบุคคลตัวอย่างแล้วไปดูซิว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตยังไงเขากินอะไรเขาออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนเขานอนวันละกี่ชั่วโมง